โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องผ้าก็อต X2 กันด้วยนะครับ
เฮ้ยนายอ่าน
วันนี้ก็มาพบกับผม อ้าว ทำไมไม่เข้าเองอ่ะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพาฟังเรื่อง
วัน นี้ผมก็จะมา ฟาร์มที่ เกาะใต้น้ำครับ
คนมีเท่าไหร่
มาแล้วครับทุกคน
จะเป็นเมืองวัตถุ เฮ้ย เฮ้ย เท่ว่ะ
วิธีฟาร์มเราก็ต้องจุกให้ จุก ถ้าคนที่ไม่มีทางสู้ก็จุกนะครับ อย่างเช่นผม ก็จุก
เวลาดู
แต่ถ้าใครมีทางสู้ก็สู้ไปนะครับ นี่ ก็จะมีอย่างนี้
ก้อน
ถ้า
PATH อ่านว่า
ทุกคนมี ชมไอที่ชมจันทร์สามารถกระโดดและพุ่งได้ นี่คือทริคการจู แล้วกด skill แต่ถ้าทุกคนมีผลสายฟ้าก็กดพุ่งไปเลย
เฮ้ย
นี่ เห็นไหมครับทุกคน นี่
ของกอง
มันจูกได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขียวเป็นบ้านของ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค ผมขอปิดเสียงนะครับทุกคนเดี๋ยวมัน
เฮ้ยเขาเจอบ้านสีเขียวเป็นบ้านคู่ชั้นเขียนว่า NATURE
รบกวน ตอนนี้ผมก็กำลังฟาร์มเวล
มันอ่านว่าอะไร
เพื่อ
เออ
นี่คือการลัดเวล ที่ ดีที่สุด ที่ผมเคยลองมานะครับ
NATURE
เอ้ย เนี่ย ตอนเวลาไม่ นี่แหละ คือเหตุผลที่ผมต้องจุกบ่อยๆนะครับ
แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าถ้าไม่จุกบ่อยๆมันก็จะแบบ
WIND
ตีเราเข้านะครับ
อ่านว่า WIND
เราต้องจุกตลอดเวลานะครับ เมื่อไอ้สีฟ้ามันเด้งขึ้นเมื่อไหร่ก็จุกได้ แต่พอมันอยู่ไกลๆก็
ทีเดียวเต็ม
ไม่ต้องจุกละ
ตัวต่อไป I R ควาย ไฟเออร์ ทืบหัวมันซะ เขาข้อกระทืบอะ
ดูดิครับ อันนี้คือผมปิงนะครับ
ชื่อมีแค่ชื่อนะ มันจะนี่ด้วย
นี่ไงนี่ โดนไปอีกหนึ่งดอก
ไหนเปลี่ยนผลเหรอ
เปลี่ยนผลไร ใช่ไม่ได้เปลี่ยน
ค่ะไอตัวผู้หญิ
โอ้ นี่ไง
ง
เดี๋ยวผมจะวาร์ปขึ้นไปให้ดูนะครับทุกคน อ้าว วาร์ปเข้ามาในนี้ได้เหรอ
นี่เขาน้อยอ่ะน้อยน้อยจัดอะ
ทีนี้ตั้งชื่อเป็นอะไรดีครับทุกคน แฟน Blox Fruits ถ้าอยากให้ผมทำอีกก็ดันให้ถึง5ไลค์หรือไม่ก็4ไลค์ได้ ให้ได้นะครับ ผมจะทำต่อเรื่อยๆ ไม่งั้นผมก็จะไปเล่น map อื่น นี่ผมก็จะ ไม่ถ่ายให้ดูอีกแล้วที่จริงผมก็เล่นนั่นแหละ แต่แค่ผมไม่ถ่ายให้ดู
นางฟ้าแน่
ผมว่าจบ EP นี้ผมว่าจะไปถ่าย King Legacy มันก็ฟาร์มยากกว่า Blox Fruits นิดหนึ่งอะครับ นี่คือเหตุผลการจุก
คือเจ้าของบ้านอย่างนั้นเหรอ
ก็คือมันต้อง มันมีเนี่ยมันจะปล่อยลำแสงสีฟ้าออกมา
ไอ
จากดาบเรื่อยๆนะครับ
ตรงข้างหน้าที่มันเป็นชื่อบ้านใช่ไหมมันเป็นตัวหุ่นผู้หญิงใช่ป่ะพอเขากระโดดขึ้นมาบนบ้านเนาะที่จริงไม่ได้ใส่หลังคาใช่ป่ะคนที่อยู่ในบ้านเป็น
เนี่ย
ไม่ใช่อะไร
ตอนไหนวาร์ปได้ก็วาร์ปนะครับ
เอื้อเอื้อ ข้าวถึง ขนาดมือพ่นเพี้ยนตั้งนานถึงเขาอะ
ศัตรูผมบอกไว้ให้นะครับมันจะชอบวาร์ป ที่ชอบวาร์ปหนีแล้วตอนมันวาร์ปหนีเราก็จะไม่รู้ ก็จะตีมั่ว เนี่ยอย่างเช่นตอนเนี้ย มันฆ่าตายแล้วมันก็กำลังฟื้นฟูเลือด ผมก็ต้องรีบไปฆ่า
บอกไกลล่ะ
นั่น ผมกลับมาที่โลกนี้แล้วครับทุกคน
ที่อยู่ในตอนไกลล่ะ
ผมอาจจะสงสัยเอ้ยไอ้นี่มันมาฟาร์มที่เดิม
เอ้ยปอเขาได้เคียวแล้ว
มันไม่ไปที่ไหนเลย แต่ละ map ผมจะเปิดคลิปที่นั่น แล้วผมก็จะตีมอนที่นั่น ไม่ใช่อะไรก็ เฮ้ยอันเนี้ยมันซ้ำอ่ะ เฮ้ย ทำซ้ำยังวะ มันไม่ใช่ มันเป็น ลักษณะของช่องผมครับ
ก็น่ารัก
นี่ เนี่ยเราต้องจุก ทุกๆ5 วิน่าจะ5 นาที เนี่ย
อาจจะไปเล่นกับ
5 วิเลย จริงๆอ่ะ คือผมตีปั๊บมันก็จะปล่อยลำแสงมา
ต้องขึ้นไปอยู่บนหัวของตัวของพี่
นี่ บางครั้งมันปล่อยลำแสงมาครับแล้วมันก็จะวาร์ปหนี เราก็ต้องระวังนะครับ เนี่ยอย่างเช่นผมเจอเนี่ย
ไม่รู้อย่างเนี้ย
นี่พลังโคตี้นี่
ไม่แบบไม่จ่ายไม่จ่ายทิ้งไม่จ่าย
ปั๊บ นี่จุก เราห้ามอยู่ตรงที่มันสามารถปล่อยลำแสงดาบมาหาเราได้นะครับ ทุก คลิกคนสู้ไม่ได้
เองเอาแล้วใช่ป่ะ เอ้ยนายเอามาโอ้ยเซิร์ฟเต็มอ่ะ
เหรอ
เออ
เดี๋ยวนะขอฟาร์มให้เสร็จก่อน
คอยรู้อยู่ข้างๆเขาก็จะโดนด่า
7 นาที
มันมีแค่ไม่กี่นาทีใช่ไหมแล้วมัน ไม่ใช่ มันแบบว่า
คือตอนนี้
เดี๋ยวมันเล่นด้วย แบบออนไลน์
พี่ผมก็กำลังจะเข้ามาเล่น map Blox Fruits นะครับแต่ เขาก็
ปอน
แต่ map ผมเต็มครับทุกคน ผมเต็ม
เฮ้ยโอ้โหไม่เต็ม
แล้ว map มันจะเต็มอะไรตอนนี้
ปอน เวลได้เท่าไหร่
เราจะไปล่อมันนะครับ
25มันน้อยมากเลย
นั่นคือมนุษย์เงือก
ตีตัวของไว้ได้เวลแค่ 25ไม่จริง
แล้วมันก็จะวิ่งมานะครับ ให้วาร์ปไปหาก่อนหรือไม่ก็รอมันเดินมาก็ได้ เพราะว่าทุกๆ
มัน ก็เลือดปอนยังน้อยไง
กี่นาทีก็ไม่รู้ครับ
แล้วปอนเวลก็ยังน้อยด้วย
มันก็จะปล่อย พลังจากดาบ
ไม่ใช่ถ้าสมมติปอนเลือด
มา เรื่อยๆตอนเราโจมตีนะครับ
เท่า ครึ่งหนึ่งของปอนปอนก็
นี่
ประมาณ100ก็ยังไม่ตายแต่50ประมาณ 50
ตอนนั้น พี
ก็โด่นครึ่งหลอด
ผมก็กำลังอยู่อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ
เดียวแล้วก็แบบ เจอคนมันก็ตายแล้ว
นี่คือคอนเทนต์ช่องผมครับ ช่องผมไม่ใช่ช่องคนอื่นนะครับ คุณจะมาว่าอะไรผมไม่ได้ ไอ้นี่มันช่องผมผมจะทำยังไงก็ได้ผมจะเล่นยังไงก็ได้
เกลียดเลยเขาต้องมาซูม
เดี๋ยวมี Free Fire เดี๋ยวมีคลิปใหม่ครับเดี๋ยว รอก่อน อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ ไม่ครับ เดี๋ยวจะเป็น
ขอดูหลังหน่อย
เอาชีวิตรอด 10 EP เหมือนกัน
เปล่า เฮ้ย
ทำถึง10 EP ทุก EP จะมี10 EP แต่ Free Fire
เฮ้ยขอดูหลัง
มีไม่จำกัด
เฮ้ย
เพราะว่า Free Fire ผม
ดูหลัง
รู้สึกเล่นแล้วมันสนุกดี เกมเนี้ยผมเล่นตั้งแต่ซีซั่น15 คิดดู
แต่อันนี้เขาจะทำ
ครับทุกคน ถึงผมจะเล่นไม่ค่อยนานแต่ผมก็
ส่งผลให้
ยัง
ก็อย่าง
ชอบเกมถึงมีคนว่าดินน้ำมันอะไรอย่างนี้
ให้ปอ
ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก
แค่สัญญาแล้วโยนให้ปอ
ผมก็ ปล่อยให้พวกนั้นมันด่าไป
ดีเลย
Free Fire ก็ด่า PUBG PUBG ก็ด่า
นะที่ตอน เย็นเขาไปเจอฝนตกอยู่
Free Fire RoV ก็ด่า Free Fire Free Fire ก็ด่า RoV
เฮ้ย
แล้วมันก็ทะเลาะกันทั้ง3เกมนี้
ตัวอะไรวะน่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะทะเลาะกันทำไม มันเป็นแค่เกมอ่ะ
เฮ้ยเขาเจอคนใต้หลังคา
มันไม่ใช่เรื่องจริง จะทะเลาะกันทำไมวะ
ที่เลย
เหมือนแบบคน3คนที่มานั่งโต๊ะเดียวกันแล้วมันแบบทะเลาะกันอะ
พี่เขาไม่ชอบบอก เยอะ แบบมาเที่ยวก็มีแบบผีก็มี
ยกตัวอย่างนะ เข้าใจกันนะ
แบบนั่งฟาร์มเวลก็มี
อย่าเข้าใจผิดนะ
น่าจะถึงแล้วมั้ง
คนครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ